อยู่ไหนเนี่ยอ้าวเฮียกินเองปะเนี่ย
เปิดตาปะเนี่ย
ทุกคนอ้าวแบบเนี้ย
ไม่ต้องตรวจสอบก่อนไง
อ๋อ
แป๊บนึงนะตอนเนี้ยความรู้สึกมันเหมือนเอะไปสามเอะคือเอะแรกคือ
โห
พี่ซีกินเองเอะที่หนึ่งเอะที่สองนูนิวถามว่าพี่ซีกินเองปะเนี่ยก็เป็นเอะที่สองเขาเห็นหรือเปล่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
พอแล้วใช่ไหมลูก
อันนี้หนูรู้หนูชอบกิน
ดมก่อนด้วยนะคะ
อุ้ย
อุ้ยเอ้า
ซูชิแน่เลย
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เหมือนแมวเหมือนกัน
เหมือนแมวเหมือนแมว
อืม เอ๊ะ
มีอะไรบ้างส่วนประกอบ
สาหร่ายครับ
อ่ะสาหร่าย
สาหร่าย
เค็มเค็ม
เค็มๆมีอะไรอีกลูก
สา สาหร่ายกับข้าวเหรอครับ
กับข้าวแล้วมีอะไรอีกลูก
ข้าว
มีอะไรแตกเป๊ะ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 ในปาก
อะไรนะเม็ดเล็กๆเม็ดเล็ก
มันมีแปะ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 คืออะไรอะครับ
ๆแปะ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 
มีไหมลูกเป๊ะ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 
แปะแปะ
ที่เขาใส่กับอาหารญี่ปุ่น
ในปาก
แปะแปะ
ส้ม
อย่าช่วยบุตรหลานของท่านค่ะ
แปะแปะอะไรแปะแปะอะครับ
อ่ะ ไข่ไข่อะไร
ส้ม
มีคนตอบส้มเขียวหวานนะคะ
ได้ยินว่าส้มอะครับ
อะไรส้มๆแต่ไม่ใช่ส้มค่ะ
เม็ดเล็กๆส้มไม่น่าจะอยู่กับสาหร่ายนะ
เม็ดเม็ดส้มค่ะไม่ใช่ค่ะ ไม่น่าจะอยู่ด้วยกันให้ชิม
อ่ะหนูจะชิมไหม
อ่ะอีกรอบหนึ่งครับ
อีกที
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
ต้องใช้ฟันหน้าฟันบนกับฟันล่างขบค่ะ
อ๋อ รู้แล้วส้มส้มคือสี
ค่ะ ใช่
ไข่กุ้งครับ
ไข่กุ้ง
อ่า
เออไข่กุ้ง
วัตถุดิบถูกหมดเลย
อืม
ลองคิดชื่อเมนูนี้สิลูก
มีสาหร่ายมีไข่กุ้งมีข้าวใช่ไหมครับ
ครับครับผม
เป็นซูชิไข่กุ้งครับ
โอ้โห ถือว่า ทำอะไรก็ถูกถูกค่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะถือว่าให้นะเพราะว่าวัตถุดิบถูกหมดเลยนะคะวัตถุดิบถูกหมดเลย
อ่ะให้กินน้ำให้กินน้ำให้
งดช่วยบุตรหลานของ
สสบายนะสบายนะหนูนะ
อย่าลืมปิดแฟลชนะคะเดี๋ยวแบตหมด
มีคนป้อนข้าวป้อนน้ำ
อย่าลืมปิดแฟลชนะคะเดี๋ยวแบตจะหมดพี่เสื้อขาว
นี้สบายจัง
<laughs> เดี๋ยวจะถ่ายไม่จบงานนะคะอ่ะต่อไป
หนูหนูบอกว่าโอ๊ยสบายจัง
โอ้สบายจัง
อยากกินอีกอะครับ
อยากอยากกินอีก
มีอีกไหมครับ
มีอีกค่ะมีอีกประมาณสี่สิบห้าเมนูให้ได้ชิมในวันนี้นะคะ
โอ้โหได้กินทั้งวันแล้วไม่ต้อง
รอเล่นนะ อ่ะ
เมนูต่อไปครับ
อีกหนึ่งเมนูค่ะ
อร่อยมาก
ยังค่ะ
โอ้โห
หน้าตาดีด้วยตลกด้วยพิธีกรทำงานอะไรอะคะทีนี้
เฮียกินอีกแล้วเหรอครับ
ทำไม
กินอีกแล้วเหรอ
ฮะไม่ไม่ได้กินอันนี้เฮียไม่ได้กินไม่กินไม่กิน
อ่า
ทำไมบุตรหลานคนนี้โดนทำร้าย
ทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกับบุตรหลานด้วยนะ
มาละมาละหนู
เฮียผสมอะไรเข้ามามั่วๆปะเนี่ย
ไม่ มาอ้า
อ่า
อ้ำ
เอา กินเองเหรอ
ยังไม่ได้กิน อ่ะอ่ะอ่า อ่ากว้างกว่านี้กว้างกว่านี้
อ่า
ไม่พอไม่พอมันใหญ่มาก
โอ้คำนี้ใหญ่มากเลยลูก
โอเคโอเคโอเคไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วอ่า
เดี๋ยวงอนจริงเดี๋ยวงอนจริง อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ง่ายมากเลยหนูจริง
รสชาติเป็นยังไงคะบรรยายรสชาติ
ข้าวโพด
ๆมันไม่ใช่แค่ข้าวโพด
ข้าวโพ ดเป็นข้าวโพดแล้วมันมีอะไรอีกลูก
ข้าวโพดอบเนยเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใกล้เคียงเขาบอกเลยแล้วมีอะไรอีก
ใกล้เคียงมันจะมีความเค็มๆมันน่าจะมาจากสิ่งใด
มันน่าจะมาจากสิ่งใดนะ
ชีสข้าวโพดอบเนยชีสเหรอครับ
เอ้ย
เขาเขาอาจจะบอกว่า
เป็นคำตอบที่มั่นใจหรือยัง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยชีส
เอออันนี้ไม่ได้ตอบใช่ไหมลูก
ถ้าชีสออกมาน่าจะเห็นข้าวโพดติดตามฟันอยู่
<laughs> เอ็นดูนะคะอายืนยันคำตอบว่าเป็นเมนู
โอเคครับ
ข้าวโพดอบเนย
เอา
ไอยอบชีส
เราเราขึ้นทางด่วนไปแล้วเมื่อกี้อย่ากลับมา
อบ มันมีเนยไหมอะครับ
ได้หนูสัมผัสได้ถึงเลยหนูว่าได้เลยลูก
ข้าวโพดอบเนยอบชีสครับ
อืม
อ่าก็ตอบรวบเลย
ถ้ามั่นใจเป็นคำตอบที่
ที่ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
อ่
เฮ้ยแต่
เก่งมาก
า
แต่แต่อันนี้อร่อยมากครับทุกคน
ไปกินได้
สามารถไปซื้อได้ด้านข้างนะครับ
ใช่ใช่ใช่ร้านนี้นิวก็ชอบกิน
อันนี้เป็นของโปรดของผมมาก
นะคะ หมูสะเต๊ะแต่เราไม่ให้กินแล้วค่ะเกม
อ้าว
อ้าว
นี้ขออนุญาตเก็บเพราะว่าเดี๋ยวพี่ซีสนุกเกินไปเราจะไปเล่นเกมถัดไปกันเลย
หมดแล้วเหรอครับ หมดแล้วเหรอครับ
เพราะว่าเราให้น้องนุนิวอร่อยคนเดียวก็พี่ซีแอบชิมไปแล้ว
ได้ ผมมีตังค์ซื้อผมไปซื้อเองก็ได้
แรงเมื่อกี้ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคขิงนั่นเองค่ะ
เขารวยมากเลยครับ
ใช่
ไม่แต่หนูอะ
อันนี้เปิดตาได้เลยนะลูกเปิดตาได้เลย
เปิดได้แล้วเหรอครับ
เปิดได้เลยค่ะระวังตามหัวรถนะอีกหนึ่งเกมนะคะที่เราจะเล่นกันชื่อเกมว่า ไลน์ แมน ไว้ใจได้กาเดี๋ยวนิวจะมีของเข้ามาในกล่องปริศนากับเมนูหนึ่งเมนูที่จะให้ทั้งสองคนลองดู
สว่าง
และเขาต้องตัดสินใจกันเองว่าใครจะเป็นคนจ้อจี้และใครจะเป็นคนพูดจริงสมมติว่านิววางไก่ไว้แต่เขาบอกว่านั่นมันคือเห็ดหูหนูแต่อีกคนบอกว่าเป็นไก่ทุกคนต้องทายดูว่าพี่ซีหรือน้องนุนิวที่เป็นคนขี้โม้นั่นเองนะคะอ้าวแอบกินซะแล้วไหนบอกว่ามีตังไง
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
สองคนด้วยไง
อันนี้อร่อยจริงทุกคน
จบ
ทำไมเมื่อกี้เฮียไม่ป้อนซูชิอ่ะ
ทีมงานเอาไปซ่อนเร็วค่ะเขาจะกินของเราหมดแล้ว
ก็เฮียจะได้อะไรที่มันไปง่ายๆก่อน
อ้าวกินซูชิไง
ไฮโซซีเขาไม่เคยกินหมูสะเต๊ะเขาเคยกินแต่แบบเดินมาตรงนี้เลยเหรอ
ผมกินบ่อยมาก เก็บไว้ด้วยครับที่ผมกินอยู่นี่เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
เออ
อ่ะ มา สิ่งที่อยู่ในนี้ทั้งสองท่าน ก็คือให้เขากินไปเลย สมนาคุณจากไลน์แมน มันขนาดนั้นกันเชียว อ่ะ พี่ซี ถ้าใครไม่โดนจับได้จะได้กินหนึ่งไม้นะคะ
ขอบคุณไลน์แมนในวันนี้ครับสำหรับหมูสะเต๊ะ
และค่าตัวทั้งหมดได้ยกให้ร้านหมูสะเต๊ะเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
อันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่นิว
โอเค เดี๋ยวนิวจะชี้ให้หนึ่งเมนูนะคะ แล้วก็ให้ทั้งสองคนเนี่ยช่วยกันหาคำสร้างเรื่อง คนหนึ่งต้องเป็นคนสร้างเรื่องขี้โม้ คนหนึ่งเป็นคนพูดเรื่องจริงนะคะ
อ่าฮะ
ตกลงกันด้วยสายตา อย่าพูดออกใหม่
ครับ
เดี๋ยวผู้ปกครองจะทราบทั้งหมดนะคะ และให้ทุกคนลองทายว่าใครขี้โม้นะคะ ทางบ้านในไลฟ์ก็เช่นกันนะ มาโจทย์แรกของเราก็คือ เชิญพี่ซีน้องนุนิวค่ะ นิวเอาเป็นอันนี้ค่ะ
อันนี้อ่า
เราเห็นเป็นสิ่งเดียวกันใช่ไหม
สิ่งเดียวกันครับ
เราเข้าใจเหมือนกันใช่ไหม
เข้าใจครับ
อ่า สามารถปรึกษากันได้นะว่าใครจะพูดจริงหรือ
ต้องเลือกว่าใครจะพูดจริงพูดหลอกใช่ไหมครับ
ใช่แต่เราต้องไม่บอกคนอื่นว่าเราจะเป็นคนพูดเราเล่น ใช่ อ่า <laughs> ปรึกษาจริงจังเหมือนทีมชาตินะคะ ประชุมบอร์ดบริหารเหรอคะ ขอโทษทีนานเหมือนกัน เขาไม่ได้คุยกันนะ เขาเขาหันไปเฉยๆ
เรียบร้อยครับ
เออ เรียบร้อย
ฮะ
พี่ซีครับ ที่นิวเลือกให้เมื่อกี้คืออะไรคะ
ผมบอกเลยว่าสิ่งนี้คือขาหมู
เอ้า
เฮ้ย
มันไม่ใช่ขาหมูทุกคนอย่าไปเชื่อเฮียครับ
มัน มันเป็นขาหมูยังไง ถ้าเกิดเฮียบอกเป็นขาหมู
โนโนโนเขาเขาถามเฮียเขาถามเฮียอยู่
เอาเอาโอเค
มันคือ
เดี๋ยวน้อยใจกัน
ขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมัน
ทอดกรอบแล้วมีแบบกระดูกอยู่ตรงในอยู่ข้างในแล้วก็มีขาหมูแล้วมีกรอบๆแล้วมีซอสด้วยเมื่อกี้เขาแบบใส่ซอสใส่ซองด้วย
โอ้
ไม่ใช่ครับ
คืออะไรคะพูด
เฮียกำลังหลอกทุกคนอยู่
เฮียกำลังหลอกทุกคนอยู่
มันเป็นของทอดเหมือนกันครับเฮียก็เลยบอกว่าเป็นขาหมูเยอรมัน
แต่ความจริงแล้ว
มันเป็นเกี๊ยวทอดครับ
เอาละค่ะ
หนูเกี๊ยวทอดกับขาหมูมันแตกต่างกันมากเลยนะ
ใช่ค่ะกำลังจะพูดสิ่งนั้นเหมือนกัน
ก็นี่ไง มันเป็นเกี๊ยวทอดที่แบบสามเหลี่ยมอย่างที่ทุกคนแบบกินแล้วมีไส้อยู่ข้าง
อ่า
ถ้าถ้าหนูใช้วอลลุ่มเสียงเนี้ยคุยกับทุกคนทุกคนก็เชื่อหนูอยู่แล้ว
ในครับ เอาก็ดูพูดความจริงทุกคนไม่เชื่อได้ไง
งั้นเฮียจะสู้ ทุกคนมันคือขาหมูจริงๆนะมันคือขาหมูเยอรมันถ้าทุกคนไม่เชื่อซีเนี่ยแล้วจะไปเชื่อใครที่ไหนขาหมูเยอรมันจริงๆแล้วมันก็จะมีซองน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มด้วยแล้วก็เนี่ยกลิ่นตีขึ้นมาเป็นขาหมูหอมมาก
พี่ซีต้องพูดคำนี้ด้วย
ได้คอลลาเจนด้วย
หนูนิวไม่ได้พูดจริงอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
หนูไม่ได้พูดจริงอ่ะ
อืม
อืม
จบ
ทุกคนครับมันไม่ใช่
อ่า โปรดดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ
มันคือเกี๊ยวทอดจริงๆครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อใคร จะเชื่อน้องซี
อ่ะ
หรือจะเชื่อพี่นิวก็ได้ครับ
เนี่ยพี่นิวก็ว่าไปเรื่อย
ก็น้องซีขี้โกหกอะครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงไลน์แมนการละครได้เลยค่ะ ตอนนี้
มันคือขาหมูจริง
โอเค ทุกคนหมดสิทธิ์ที่จะอธิบายตัวเองแล้วนะคะ นิวขอให้แฟนคลับทางบ้าน และแฟนคลับด้านหน้านี้ทายมาว่าใครเป็นคน
ๆถ้าใครไม่เชื่อผม
ขอไม่ใช้คำว่าขี้โม้ขอใช้คำว่า เอ๊ะ ถ้าคุณคิดว่าเขาขี้โม้
ถ้าใครไม่เชื่อผม ผมจะเต้นเอะให้ดูอ้าวมันก็ไม่เชื่อสิ ไม่เชื่อสิ เอาใหม่ ถ้าใครเชื่อผม
เหมือนเรียบเรียงประโยคผิดยังไงก็ไม่รู้
ผมจะเต้นเอะให้ดู
อ่าถ้าพร้อมแล้วถ้าคิดว่าเป็นพี่ซีขี้โม้ให้พูดว่าเอ๊ะค่ะหนึ่งสองสาม
งั้น
ถ้าพี่ซีที่โมให้พูดเอะเอานี่คือไม่เชื่อใช่ไหม
ใครคิดว่าหนูนิวขี้โม้ให้พูดเอ๊ะสามสองหนึ่ง
อ้าวจบทำไมล่ะครับ
ต้องมีเครื่องวัดเดซิเบลไหมเดี๋ยวหาว่าไม่ไม่
หรือว่านี่คือการ
ไม่แฟร์
tie-in โปรโมทเพลงเนียนๆ
ก็เมื่อกี้เฮียบอกว่าถ้าทุกคนเชื่อเฮียเฮียจะเต้นเอให้ดู
อ้าว
งั้นเชื่อเฮียเลยก็ได้ครับมันคือขาหมูเยอรมันครับ
เขาไม่เชื่อ
เออเก่งมาก
อ่ะหนูอยากให้เฮีย spoil ท่าเหรอ
เฮียจำได้เหรอ
อ่า
ไหนเฮีย spoil เท่าที่เฮียจำได้ได้เลยครับ
สามสองไปเอ๊ะ
หนูหนูอนุญาตแล้วเฮียเต้นเท่าที่เฮียจำได้เลย
ชอบคำว่าอนุญาตแล้วด้วยนะคะถือลิขสิทธิ์เต็มมือเลยนะคะท่ายาวเหมือนกันนะคะเมื่อกี้อันนี้ซ้อมกี่วันกันเนี่ยเอาเอานี่ไงสองเขาเรียกว่าสอง step ละ
อ่ะอีกอันอีกอัน
อ่านนะเอ๊ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
เอ๊ะ
อ๋อน้อยไปไหมอ่ะ
แล้วก็มีท่า
เออเป็นท่าเอาเท้าเหยียบผ้าคีริ้วถูบ้านแน่เลยตอนน้ำหก้นะคะ
อ๋อมันมี มันมีขาแบบนี
feel นี้
spoil ได้แล้วเหรอ
นิดเดียวเองท่าตั้งเยอะคนจำ
อ๋อ ไอ้ท่าเนี้ยบอกเลยว่ามันดูมันยากมากเลยอ่ะ
ใช่มันไม่
เออ
เพราะมันไม่ได้มีแค่ขา
ได้มีแค่ขามันมีมือแบบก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 บด้วยครับ
ใช่ไหม อ๋อ อยากให้ไปลองผัดกับข้าวในท่านี้ดูนะคะน่าจะสนุกใช้ได้มาที่อีกหนึ่งข้อดีกว่านะคะนิวเลือกเป็นสิ่งนี้ค่ะพี่ซีน้องนุนิวดูได้เลยค่ะรอบนี้จะให้เวลาในการสร้างเรื่องแค่คนละสิบห้าวินาทีเท่านั้นนะคะ
อ๋อ โอ้โห
เป็นข้อสุดท้าย
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วสิบห้านาทีพี่ซีโมได้เลยค่ะอ๋อยังประชุมไม่เสร็จขอโทษทีค่ะ โอเค ตกลง พี่ซีเริ่มสร้างเรื่องได้เลยค่ะ
มันคือ
มันลักษณะเป็นยังไงครับมันลักษณะเป็นยังไง
มันลักษณะที่มี
สิบห้าวินะคะ
มี
จับเวลานะคะคุณผู้ชม
มีคู่กันเอาโรยเอาลงไปทอดแล้วเป็นเป็นแป้งที่คู่กันแล้วก็ต้องชุบแล้วก็เพื่อลงไปทอดมันเป็นปลาท่องโก
อ่าปลาท่องโก
ปลาท่อง ปลาท่องโกแล้วมีข้างๆมันเป็นเหมือนน้ำจิ้มสีเขียวๆก็คือสังขยา
นึกว่าจะบอกซีฟู้ดใจหายแวบเลยนะคะ
มาเป็นสังขยาด้วยเลยเหรอ
ใช่
อ่า สังขยาปลาท่องโก น้องนุนิวสิบห้าวินาทีลูก
มันเป็นปลาเหมือนกันครับแต่มันไม่ใช่ปลาทั้งโกครับ
สิบ แต่มันเป็น
มันเป็นปลาทั้งตัวเลย
โอ
กำลังดิ้นอยู่ในนี้เลยครับ
้
น้องกำลังบลักบลักบลักอยู่ในนี้เลยครับ
จริงด้วย
กำลังบุ๋มบุ๋มบุ๋มบล็อกบล็อกบล็อก <laughs> อยู่ในนี้
มีจริงๆค่ะ
กำลังดิ้นอยู่เลยครับ
พิธีกรพยายามไม่ให้กล่องขยับแล้วค่ะ
อ๋อมันอันนั้น
เหมือนตา
ปลานะมันคืออีกอันนึงมันอันนี้มันคือปลาท่องโกนี่ปลาอยู่นี่ไง
อ๋อดูคนละอันอ่ะปลายังยังปลายังไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวขอเขกหัวปลาแป๊บนะ
หนูดูคนละอัน
เอาอันนี้ก็มีปลาอีกตัวหนึ่งด้วยครับ
คะ อ๋อเขย่าเยอะเลยทีนี้ ฉันเป็นฉันเป็นหน้าที่อะไรเนี่ยตอนนี้เป็นปลา
มันเป็นมันเป็นปลาครับ
มันคือปลาท่องโกครับผม
นักเก็ตปลาหรือปลาเฉยๆลูก
มันเป็น
ปลาท่องโก
ไม่ใช่ปลาน้องโกครับมันคือ
โอเค
ปลาท่องโก
มันคือซูชิครับมันเป็นปลาเหมือนกัน
ไปสู่ที่แล้ว เอาเป็นว่าให้เขายุติการ
ปลาท่องโกสังขยา
ยุติการจินตนาการเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะคะทุกคนคิดว่าใครขี้โม้ถามคำเดียวแล้วพูดออกมาสาม สอง หนึ่งว่ามาค่ะ
นี่ <laughs> ทำไมทำไมเป็นนูนิวล่ะครับ
หนูตั้งแต่หนูดิ้นได้ละ
หนูนิวลูกเราชื่อเหมือนกันเราต้องรักษาชื่อเราไว้นะ นิวกับนิวเนี่ยแต่เราก็ขี้โม้กันแหละไม่หรอกนะคะ
นี่ครับ
เอาจริงนะทุกอย่างมันดูเป็นไปได้ถ้าบอกว่าปลาแต่พอบอกปลาดิ้นได้เนี่ย ก็ดูน่าเชื่ออยู่ดีแหละดูไม่น่าเชื่อตรงไหนนะคะ
ทำไมล่ะครับว่าใส่ปลาปลาลักปลาลักมาในนี้ไม่ได้หรอครับ
แล้วปลาธรรมดาไม่ได้ปลาปลาก็รักด้วยนะคะ
ปลาลักปลาลักอยู่
โอเคเกมที่สองเรียบร้อยเก่งมากค่ะ
นูนิวขี้โมครับ
ขี้โม้หลายอ่ะ
มา นอกจากนี้อะไรนะลูกอะไรนะคะ ขี้โมไหลอ๋อผู้สาวผู้บ่าวเนาะ
ขี้ตัว
ขี้ตัวอ๋อนานาชาติอ่ะตอนนี้สี่โมงแล้วว่าเวลาเร็วมากๆแต่ว่าเราปิดมาเพราะมันมี ฉลากในนี้
มีปลาอยู่ในนี้ครับ
มีบลักบลักแต่ปลาหายใจไม่ออกนะคะ
มีปลา
อ่ะฉันเห็นภาพปลาบลักบลักในหัวไม่หยุดเลยตอนนี้นะคะแบบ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 นะในนี้เนี่ยนิวจะมีกล่องฉลากให้โดยจะเป็นรายชื่อของสี่สิบท่านที่เป็นผู้โชคดีด้านหน้าตรงนี้ที่ได้ไปไหว้พระแม่ลักษมีบนตึกเกสรและขอพรทั้งหมด นะคะ